โอเคครับ มาดูเรื่องแรกที่ต้องรู้กันเลย เราเปิดตัว Blender หลังจาก install ซึ่งคุณจะ install จาก blender.org ที่ดาวน์โหลดมา หรือว่าคุณจะไปติดตั้งผ่านโปรแกรม Steam นะฮะ Steam Power ที่เป็นเหมือนกับเกม App Store ก็ได้ วิธีไหนก็ได้ พอติดตั้งมาแล้วเนี่ยก็โอเคเปิดขึ้นมาครั้งแรก คุณอาจจะเจอ Dialog Box ที่คุณอาจจะต้องคลิกข้างนอกทีหนึ่ง หรือว่าจะเลือกเป็น General ก็ได้หมาย General คือเปิดเป็น Scene 3D แบบนี้ที่เป็น Default ขึ้นมา คราวนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะไปทำอะไรอย่างอื่นกันเนี่ยผมขออนุญาตอธิบายแล้วก็ชี้แจงนิดนึง เพราะว่า Blender ของผมหน้าตาอาจจะไม่เหมือนกับของ คนที่เรียนอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือ อย่างแรกเลยเนี่ย Blender ใน Mac กับใน Windows Shortcut ใช้ Shortcut เดียวกันได้นะครับ อะไรที่เป็น Control ใน Mac ถ้าใครถนัดใช้ Command Key แทน Control ก็ใช้ได้ ใครที่มาจาก PC แล้วอยากจะใช้ Shortcut เหมือนเดิม ก็ใช้ Shortcut ที่เป็น Control Base ได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้ ตัวของ Blender ที่หน้าตาแบบนี้เนี่ยมาจากการที่ผมไปเซตที่ Edit แล้วก็ Preference แล้วก็ Interface โทษที Theme ผมปรับ Theme เป็น Blender Light เพราะว่า จะดูหน้าจอง่ายขึ้น ตัวอักษรอะไรต่างๆ จะชัดขึ้นนะครับ ซึ่งปกติคุณจะไปใช้เป็นตัวอื่นก็ได้ไม่ติดปัญหาอะไรนะฮะ อันที่2ผมปรับหน้าจอฟอนต์ใหญ่ขึ้น จะได้ดูสะดวกขึ้นก็คือ resolution scale เนี่ยผมเป็น 120% ก็คือ 1.2 นะครับ อยู่ที่ interface เมื่อเราปรับทั้งหมดนี้แล้ว นะครับ เราก็ไปที่จุดตรงนี้ที่เหมือน hamburger menu แล้วก็กด save preference อาจจะมีบางอันเพิ่มเติมไปอีกก็คือ splash screen อาจจะเอาหรือไม่เอาก็ได้ กับอีกอันนึงที่ส่วนตัวที่ input นะครับเนื่องจากผมถนัด เพราะว่าผมใช้คีย์บอร์ด shortcut ของ notebook เยอะ แล้วก็ คีย์บอร์ดหลักของผมเองจริงๆ ก็ไม่มี numeric key ผมเลยใช้วิธี emulate numpad สิ่งนี้เนี่ย ฟังไว้ก่อนถ้ารู้ตอนนี้ก็คือจะได้ทราบว่าจะได้ไม่มีปัญหาทีหลังก็คือว่า ถ้าคุณใช้ emulate numpad เวลาคุณจะใช้ปุ่ม 1 0 3 7 5 พวกนี้ ใช้บน numeric จาก numeric key มาอยู่ที่ numeric row ที่อยู่บนคีย์บอร์ดหลักได้เลยเพื่อเปลี่ยน viewport แต่สิ่งที่คุณจะต้องแลกมาก็คือว่าตัวของ เลข 1 2 3 ใน edit mode เวลาปั้นโมเดล ซึ่งมันใช้เป็น point vertex polygon มันจะซ้ำกันนะฮะ อันนี้ส่วนตัวผมไม่มีปัญหาอะไรในการสลับโหมด point vertex polygon จากการไปคลิก toolbar แต่ว่าการสลับ viewport สำหรับผมสำคัญกว่านะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับมันก็จะมีตัวของ Keymap สำหรับคนที่ใช้มายามาก่อนก็อาจจะใช้เป็น Industrial Compatible นะครับBlender 2.7 ก็ยังมี Compatible อยู่ด้วยถ้าใครใช้จากเวอร์ชันเก่า แต่ว่าถ้าเริ่มตอนนี้ก็คือเป็น Blender ใหม่ไปเลยนะครับ ทีนี้มันจะมีอันที่ หลายๆคนอาจจะ ที่จะใช้ notebook ทำนะครับ นอกจาก emulate numpad ที่อยู่ที่ input ตรงนี้แล้ว ตรง Keymap เนี่ยมันจะมีให้ search อย่างเช่น search จากคำว่า frame selected นะครับ frame selected เนี่ยปกติจะใช้เป็น numpad จุดนะครับ ตรงนี้เองเนี่ย จะสังเกตว่ามันมีของหลาย editor เช่น Dope Sheet นะฮะนี่ ดูตรงนี้นะครับ 3D View นะครับ อื่นๆเนี่ยจะมี numpad เหมือนกันหมดเลย Frame selected ก็คือใช้ในการซูมฟิตพอดีนั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะเปลี่ยนตัวนี้เนื่องจากเราก็ไม่มีเนาะผมเอาอันแรกอันเดียวก่อนแล้วกันก็เนื่องจากเราใช้ 3D View ค่อนข้างเยอะไอ้ Frame selected เนี่ย จาก Control จุดเนี่ย ผมจะใช้เป็น นะครับ เดี๋ยว restore กันโอเค คลิกแล้วก็จะ press any key ผมจะใช้ frame selected เนี่ย ใช้เป็นอะไรดี ผมใช้เป็น control shift จุด โอเค น่าจะไม่ซ้ำกับใครนะครับ frame selected ก็เป็นตรงนี้เป็น control shift จุดคราวนี้มันต่างกันยังไง 2 ตัวนี้ นะฮะ view 3D view selected ตัวนี้ view 3D view selected all region กับตรงนี้ไม่ได้บอกอะไร ผมเดาว่าฟังก์ชันแตกต่างกันเล็กน้อย ถ้าสมมุติใช้เป็น shift จุดล่ะ ดูเหมือนจะใช้ได้อยู่นะ อ่ะ เอาเป็นว่า 2 ตัวนี้ผมใช้ shift จุดกับ shift control shift จุดแล้วกัน ผมจะลองดูว่ามัน work ไหมนะครับ ผมเลือกวัตถุตัวหนึ่ง shift จุด โอเคอันนี้ผมซูมออกอีกทีหนึ่ง Control Shift จุดเนี่ยจะใช้ตอนที่เรา select โอเค สังเกตว่ามันจะมีตัวของ shortcut อย่างเช่นเวลาผมกดเนี่ยมันจะมี shortcut ที่หน้าจอตรงนี้นะครับ ก็ อันนี้ผมแอปพลิเคชันเสริมขึ้นมานะครับ ไม่เกี่ยวอะไรกับ Blender ก็คนที่ตามก็จะได้ตามง่ายๆ เมื่อกี้ก็ ผมสรุปให้อีกทีหนึ่งนะ คือผมเข้าที่ Edit แล้วก็ Preference ที่คุณต้องทำจริงๆคุณไม่ต้อง Customize Keyboard นะ เพราะว่า อันนี้เนี่ยเฉพาะกรณีคนที่ใช้ notebook เท่านั้นนะครับ จะได้สะดวกขึ้น ก็สรุปว่าใช้เป็น อะไรดีเมื่อกี้ shift จุดใช่ไหม Frame selected เนี่ย มันเป็น shift จุด ตรงนี้ผมแก้ใหม่เป็น shift จุดแล้วกัน โอเค คราวนี้ถ้าสมมุติเรา search จาก key binding เนี่ย search จาก key binding คือ shortcut นี้ใช้อะไรอยู่บ้าง เช่น control จุดนะ เนี่ย control จุด จะเป็น context toggle ผมไม่แน่ใจว่ามันคือตรงไหนเนาะ context toggle แต่ว่ามันใช้ WMR แปลว่ามันไม่ได้อยู่ใน 3D view เอาล่ะ ถ้าใน 3D viewport ผมจะใช้ control จุดด้วยก็เป็นไปได้สิถ้าอย่างนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรใช้ shift จุดไปแล้วกันนะครับ สรุปว่าของผมเองเนี่ยผมมี customize ใน intro ตามนี้นะครับ ก็คือ preference นะครับ แล้วก็สำหรับโอเคสำหรับ frame selected emulate numpad ผมเปิดเป็น on นะครับ แล้วก็ interface ตัวนี้มันเรียกอะไรแล้วนะ interface resolution scale เป็น 1.2 นะครับ ธีมผมเลือกเป็น Blender Light นี่ key เขาเรียกอะไรนะ Keymap โอเคนี่คือรายการที่ผม customize ไป นี้ emulate numpad นี่อยู่ใน input โอเค อันนี้คือสิ่งที่เซตนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็น่าจะทำตามประมาณนี้ได้นะครับ